โอเคครับ มาต่อกันที่ part ที่เท่าไหร่เนี่ย ผมอัดวิดีโอไว้กี่ part เนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าหก part ที่หกละ หนึ่งสองสามสี่ห้า ตัวนี้ก็จะเป็น part ที่หกโอเคเนาะ ก็เราใส่ไอคอนให้อย่างสวยๆหรูๆแล้ว คราวนี้ เรามาเปลี่ยนดีกว่า มาเปลี่ยนชื่อตัว ไม่ใช่สิมาเปลี่ยนว่าเฮ้ยหน้านี้เนี่ยจะให้แชร์ เราจะกำหนดว่าเฮ้ยหน้าแรกเนี่ยจะให้มีไอคอนแชร์ แต่ว่าหน้า 2 จะไม่ให้มีเนี่ยทำยังไง นะครับ โอเค ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า อันดับแรกเนี่ยง่ายๆเลยครับ วิธีง่ายๆเลยสำหรับผมก็คือ ผม แบบวิธีแบบโคตรง่ายๆอ่ะแบบ คือถ้าเป็นงานรีบเนี่ยคือโอเคเลยช่วยได้เยอะ แต่ถ้า นะมันก็ต้องอยากให้งานเสร็จไวๆแล้วแหละ ก็เทคนิคง่ายๆเลยก็คือก๊อปไฟล์ตัวนี้แล้วก็วางนั่นแหละ ง่ายสุดแล้ว เทคนิคแบบ โคตรๆอ่ะ <laughs> อันนี้จะเป็น เราจะตั้งชื่อไฟล์ XML เป็นให้สอดคล้องกับ activity ที่เรา จะให้มันทำงานร่วมกับ XML นั้นๆก็ได้เหมือนกัน นะครับ ก็อันนี้ เพจ2ใช่ป่ะ เราก็จะตั้งชื่อเป็นอะไรล่ะ เพจ2ก็ได้เหมือนกัน XML อย่างนี้ก็ได้ เมนูเพจ2ก็ได้อะเมนู underscore page 2ก็ได้เหมือนกันเนี่ยมาละ ง่ายๆเลยนะครับ ก็ วิธีเราก็แค่ลบตัวนี้ออกใช่ป่ะครับ ลบตัวนี้ออกถูกไหม คือมันจะทำงานคนละส่วนกันแล้วนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่มีการโหลด หน้า 2 ขึ้นมาเนี่ย มันจะทำงานที่คลาสไหนครับ มันจะทำงานที่คลาสเพจ2ถูกต้องไหมครับ หน้านี้นั่นเอง นะครับ และ เวลา มันทำงานที่เพจ2มันก็จะเข้ามาทำงานที่ on create option menu ด้วย แล้วก็ อันนี้จะเป็น on select item ก็คือ จะเป็นฟังก์ชันที่เอาไว้เช็คในการกดปุ่มใดๆ ก็แล้วแต่ในหน้าจอในหน้าฟอร์มนั้นๆ ก็จะทำงานในส่วนของ ฟังก์ชันนี้นั่นเองนะครับ โอเค ก็ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มกันตรงที่ว่า ปึ๊บ โอเคแหละ คราวนี้ก็แค่เปลี่ยนตรงชื่อ ตรง influtter เนี่ยนะ get influtter เนี่ยก็แค่เราแค่เปลี่ยนให้มัน อ้างถึงเมนู 2 แค่นี้เองก็จบ ลองเซฟแล้วก็ รันใหม่ โอเค ปึ๊บหายละ เห็นไหมครับ ก็ไม่มีอะไรที่ ยากเลยนะฮะ เนี่ย ก็แค่นี้เอง <laughs> ไม่ได้ยากเลยครับ ก็ถ้าอยากจะเปลี่ยนอะไรล่ะ อยากจะ เปลี่ยนใหม่ อย่างเช่น ตรงนี้เอาแบบ อะไรล่ะ จะเป็นแบบดูข้อมูลอะไรเงี้ย ดูข้อมูลอะไรเงี้ย พิมพ์ไปสิ ดูข้อมูล อัปเดตเนื้อหา อัปเดตเนื้อหาอะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากจะให้มันมี ตรงเมนูตรงนี้ก็แก้เอาตามนี้เลยนะครับ อัปเดตเนื้อหาอะไรแล้วแต่เราเลย มันต้องเขียนให้มันสอดคล้องกับโปรเจกต์นั้นน่ะเนาะ อัปเดตอะไรเงี้ย ผมคิดคำไม่ออก ผมลองใส่ให้มันมีความแตกต่างกันดูเฉยๆนะครับ ก็ลองรันใหม่ดูอีกครั้งหนึ่ง ก็กดโอเคเลยครับ ไปที่หน้า 2 มาดูข้อมูลอัปเดตเนื้อหา มาหน้าแรก ก็ไม่เหมือนกันแล้ว มันจะไม่เหมือนกันแล้ว เนี่ยแค่นี้เองนะครับ ไม่ยาก คราวนี้ ก็ คงจะเป็นวิดีโอตัวสุดท้ายแล้วแหละ สำหรับเวิร์กช็อปนี้ในการ ปรับแต่ง UI ของ Android ปรับแต่งสี ปรับแต่งนั่นนู่นนี่นะครับ ให้ดูแบบมืออาชีพ ให้ดูแบบ ไม่ธรรมดานะครับ พึบพึบโอ้ย สนุก <laughs> กดไปกดมานี่สนุกมันมือ <laughs> โอเค อันนี้เสียงผมเริ่มแหบแล้วนะครับ เสียงไม่ค่อยมีละ น้ำก็กินจนหมดหลายกระปุกเหมือนกัน โอเค คราวนี้เรามาเซตอีเวนต์กัน กด Event ก็ไม่ยากครับ ไม่ยาก อันดับแรกนั้นเราต้องดูก่อนว่าไอ้ตัว ยกตัวอย่างดีกว่า ยกตัวอย่างเช่นว่าผมจะสร้างอีเวนต์ให้กับปุ่มแชร์ปุ่มนี้ ใน Action Bar ในส่วนของเมนูนะครับ ขั้นตอนแรก ๆ เลยเนี่ย เราต้องมาดูก่อนว่าไอเมนูนี้มันอยู่เมนูไหนก็คือเมนู main XML ใช่ไหมครับ แชร์ตัวนี้ตั้งชื่อว่าแชร์ถูกต้องไหมถูกต้อง โอเค หลังจากนั้นเนี่ย ต่อมาเนี่ยเราก็มาดูที่ main activity ปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็มาเขียนต่อมันเลยครับ else จริงๆเนี่ยกดปุ่มนี้มันมีผลแล้วนะ เนี่ยกดปุ่มตั้งค่าเนี่ย เพียงแต่ว่ามันมีการกำหนดในขอบเขตนี้ว่าถ้ากดปุ๊บจะให้ return to เฉยๆแต่ว่าในที่นี้เนี่ยผมจะให้มัน toast โชว์ขึ้นมาแสดงว่ามันมีการโต้ตอบกับเรานะ โอเค ก็ toast ไปเลย Toast make text application context อันนี้เอาเป็นตั้งค่าการใช้งาน Toast แรงลองจีโชว์นะฮะ แค่นี้แหละ id เท่ากับคือการเปรียบเทียบนะครับ action share นะครับ รู้จักละ กดปุ่ม กดปุ่ม โอเค เสร็จละ คราวนี้ก็ run customize theme โอเค ปึ้ง กดปุ่มตั้งค่าการใช้งาน เฮ้ย ผมลืมเปลี่ยนเนาะ <laughs> โทษทีครับ กดปุ่มแชร์ปึ๊บ ลองดูใหม่นะครับ Custom Theme โอเค กดปุ่มแชร์ โทสก็จะขึ้นแล้ว ปึ๊บตั้งค่าระบบ ถูกต้องนะฮะถ้า ก็แค่นี้แหละ ง่ายๆนะครับลอง หัดฝึกหัดเขียนดู เพราะว่า วิธีการก็ไม่ได้ยากอะไรมากมาย เปลี่ยนรหัสผ่านก็แค่ว่าเราเอาอะไรครับไปที่เมนู main menu มาเนี่ยเป็นรหัสผ่านเช้ง ก็เปรียบเทียบว่าถ้า มันตรงกันเนี่ย ถ้า ID มัน get ID มาถ้ามันตรงกัน ก็แค่ว่าให้มันทำงานในขอบเขต ไหนแค่นั้นเองนะครับผม ก็ สำหรับ คลิปนี้สำหรับ workshop ฉบับสั้นๆ คิดว่ามันเป็นนวนิยายเรื่องสั้นแล้วกันนะครับ <laughs> สำหรับในการปรับแต่ง UI เปลี่ยนธีมนะครับ ถ้าอยากให้สวยไปกว่านี้ เราก็ มันจะมีเกี่ยวกับถ้าเราอยาก ให้มันแบบมี ปุ่มอะไรเงี้ยปรับเปลี่ยนเส้นโค้งงอโค้งมนอะไรก็ได้นะครับให้เราไป แนะนำว่าให้ไปศึกษาเกี่ยวกับ พวก corner พวก shape พวก corner พวกนั้นนะฮะก็ค้นหาเอาเลยใน Google นะครับมันจะมี เว็บนอกที่เขาสอนนะครับผม ก็สำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้ก็จะ พอ จะได้ประดับความรู้ น่าจะจากคนที่ยังไม่รู้อะไรเลยในการ ปรับแต่ง UI ก็น่าจะรู้มากขึ้น นะครับก็น่าจะมีเทคนิคไอเดีย ในการ เอามาประยุกต์ใช้กับงาน ส่วนตัวเราได้ ไม่มากก็มากนะครับผมโอเคนะ ถือว่าจะไม่น้อยนะครับอย่างน้อยเราได้มาดูคลิปนี้เราก็ต้องได้ความรู้ที่มากขึ้นใช่ไหมครับจะ ได้ไม่มากก็น้อยได้ยังไงเราฮ่าฮ่าฮ่า โอเคแหละ ถ้าอยากให้สวยวันนี้ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนตรงนี้ให้ดูก่อนก็ได้ก่อนที่จะ ลาจากกันไป เดี๋ยวก่อนนะ ก็เปลี่ยนสีเอา ตรงนี้อยากจะเปลี่ยนสีให้มันเป็นสี นี้ดูไหมล่ะ ปึ๊บปึ๊บ คลิกขวา Copy มา คัดลอก วางไปเลยครับ เนี่ย เอางี้ก็ได้ ปึ๊บ run ดู ให้มันแบบสมจริงสมจังหน่อย พึบพึบเปลี่ยนสี background ก็ได้ เนี่ย ให้ดูแบบไม่ธรรมดา นะฮะ โอเคแหละครับผมก็สำหรับทริปนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วกันครับ ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับสำหรับเพื่อนๆชาวนักพัฒนาโปรแกรมทุกคนครับผมครับสวัสดีครับ